นะ 60,000 นาทีก็หายากคันดอกนาคุณสวย เพราะว่าฉันมีประสบการณ์แล้วเนาะ ยิ่งฉันใส่อันนั้นพิษอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์ พี่น้องชาวเรียวของเราค่ะ ก็ได้มาไลฟ์สดเพื่อ จ้า คลิปริวเนาะ เราก็คิดคอนเทนต์ดีๆหน่อยเนาะคิดคอนเทนต์แบบออกทรงที่ตลกหน่อยก็ได้ แต่วันนี้3 วันแล้วค่ะ3 วันแล้วที่ ไลฟ์2 เวลา ถึบใบใหม่ใบอะไรมันคุมมดเนาะ พูดถึงว่าเขาเลยไม่ได้คลิปใช่ไหม ในท้ายจะคลิปนี่พี่น้องจ๋า เป็นสีเนื้อน่ะเสือสีเนื้อ คิดว่าคงจะได้อยู่แต่ว่าโอ้มันก็ยังออกเป็นขาวๆนิดนึงเนาะมันคงไอ้พวกเพื่อนที่ใกล้ชิดนะเนาะแต่ไกลๆน่ะไม่เห็นไกลๆนี่ไม่มีโอกาสได้เห็นเลย จะได้ปะแต่คนเพื่อนที่ใกล้ๆกันน่ะเพื่อนไกลๆถ้าเองปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเองก็จะแบบว่ามีเพื่อนติดตามอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เองก็ค่อยๆไปหาเพื่อนแต่ละบ้านแต่ละไปเนาะ เองทำแล้วเองก็ทำให้มันสุดๆขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆกดไลค์ให้ ขอบคุณค่ะอุตส่าห์แวะมาเนาะ ฉันก็ไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ตัวหนังสือมันไม่ดันขึ้นมาเนาะ มันไม่ขึ้นจ้าตัวหนังสือมันไม่ขึ้นค่ะ ตัวหนังสือไม่ขึ้นเลยไม่รู้ว่าเป็นใคร ประพัส มาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ชาวครีเอเตอร์เนาะพี่น้องชาวเลียวเรา กดมาให้กำลังใจ พูดถึงว่าคนก็มาสมัครเยอะเหมือนกันเนาะก็ต่างคนต่างคิดคอนเทนต์เนาะ วันนี้เปิดไปทางไหนก็มีแต่คนไล่ โรงงานหยุดหมดนะจ๊ะ หยุดหมดเลยโรงงานทุกโรงงาน จะเป็นวันหยุดขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆที่มาชมเด้อจ้าเด้อ คุณจรค่ะคุณจรสวัสดีค่ะก็ <laughs> เมื่อวันก็ยังไม่ได้พอคนนะ <laughs> แต่ก็บางคลิปเขาก็ไม่ยาวเท่าไรดอกสั้นๆใจจริงเลยจ้า ขอบคุณในใจจริงเลยค่ะ ที่กดให้เนาะจ้ะเนาะกดให้รัวๆเลยเมื่อกี้นี่ ขอบคุณเป็นอย่างเองนี่แหละ ตามธรรมดาชาวบ้านเองธรรมดาธรรมดานี่แหละจ้ะ ที่นี่ก็พูดแบบ พูด แค่ก็จะขอลงแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง ตอนนี้พี่น้อง สงสัยออกหมดแล้วเนาะจ้ะเนาะ สงสัยออกหมดแล้ว ดูย้อนหลังดา สมมติว่าเองเลิกไล่แล้วเนาะเองเลิกไล่สดเขาก็ดูย้อนหลังดาจ้ะเขาดูย้อนหลังแล้วเขาก็ ไล่ให้เขาก็กดไล่กดนั่นให้ ได้อยู่จ้าอ๋อได้หลายบ่ <laughs> ถ่ายคลิปไหมล่ะถ่ายคลิปเยอะๆเก็บไว้ไหมล่ะ ถ่ายคลิปเยอะๆเนาะเป็นคนโกง ก็กดโอ้ยบางอย่างก็รู้บางอย่างก็ยังไม่รู้เท่าไรเนาะ ก็เล่าให้ฟังจากประสบการณ์ เพื่อนๆแล้วก็อวยพรให้เพื่อนๆ ถ่ายลงทุกวันเลยจ้าอันนี้พี่ก็เพิ่งจะรู้นะพี่ได้ลงประมาณ 3-4 วันอยู่เลยเนาะพี่ไม่ค่อยได้อุตส่าห์แวะมาเนาะ ฉันก็ไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ตัวหนังสือมันไม่ดันขึ้นมาเนาะจ้าขอบคุณค่ะน้องไอ้ ขอบคุณค่ะคุณโสภาที่กดไลค์ให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่กดไลค์ให้ ทำให้มันสุดๆ <laughs> มันจะได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ถ้าได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็แล้วน้องประนอมก็มาหาพี่เนาะ มาหาหน้าประจำเลยขอบคุณเด้อน้องประนอมเด้ออุตส่าห์มาเป็นกำลังใจให้เขามาพอถึงวันเนาะพอสิ้นเดือนเด้ นาทีอะไรมันก็หายหมดน้องติ๋ม นาทีของเราที่ทำไว้ใจจริงเลยจ้า ขอบคุณในใจจริงเลยค่ะ ที่กดให้เนาะจ้ะเนาะกดให้รัวๆเลยเมื่อกี้นี่ ขอบคุณเป็นอย่างขอบคุณหลายๆหลายๆน้องประนอมด้าน้องประนอมก็เข้ามาประจำ พูดถึงว่าเนาะก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้เด้อจ้า พี่น้องชาวครีเอเตอร์เหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ คุณหลายๆที่เข้าใจเด้อจ้ะเด้อ ยังครับไม่มีเวลา ไล่สดซะจ้าไล่สด ไม่มีเวลาเองก็พยายาม พี่ก็อยากให้ไลฟ์สดเนาะ ตอนนี้ยังมีน้องประนอมอยู่ด้ากับน้องมันก็จะได้เร็วเราไม่เสียเวลาได้จ้ะเด้อ เราไม่เสียเวลาเลยค่ะคุณมานพในกระโทกขอบคุณค่ะที่เขามาค่ะ ที่นี่เองช้าเกินไปมันก็ผิดปกติแต่เวลาเราเขียนเนาะเวลาเราเขียนตอบเพื่อนเวลาเราตอบเพื่อนไป เขามาได้จ้ะเด้ออย่าดูห่างๆเขามาพูดเขามาคุยเขามาทำความรู้จักกันเด้อจ้าเอาไข่เอาไก่แหลกออกอยู่ดาเนาะ แม่เทเลอเทเลอเขามาเด้อจ้ะฉันจะเล่าให้ฟัง <laughs> ยังไม่รู้กดจ้าอ๋อยัง เองต้องตรวจชิปตะของดาว่าอันไหนที่มันหล่อแหลมเนาะ อันไหนมันหล่อแหลมเองก็ลบออกลบ โทรศัพท์มันเดี๋ยวก็ไฟแจ้งเดี๋ยวก็ไฟดับเนาะ <laughs> ผมยุ่งผมกระเซิง ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ <laughs> ที่เห็นหัวเขาข้างหลัง แจ้งก็ไม่แจ้ง แต่ถ้าเวลามันตกถ้ามันนานๆตกทีเนาะมันนานๆตกทีแต่มันตกแรงเนาะเมื่อวางต้นเดือนนี่นะฝนก็ตก ยังครับไม่มีเวลาอ๋อต้องหาเวลาเด้ค่ะต้องหาเวลา ถ้าสมมติว่าจะทำเนาะจะเนาะเราก็ต้องเก็บไปเล็กเป็นดีเนาะ แต่โต้ตอบไม่ได้โต้ตอบไม่ได้ ขอบคุณหลายๆน้องซุกขอบคุณหลายๆที่กดให้พี่เนาะ โคราช ร้องเพลงโคราช ชอบร้องเพลงโคราชเหมือนกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ลืมหมดแล้ว <laughs> มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ยังครับไม่มีเวลาอ๋อต้องหาเวลาเด้ค่ะต้องหาเวลา ถ้าสมมติว่าจะทำเนาะจะเนาะเราก็ต้องเก็บไปเล็กไปอีกเขาก็จะเขียนว่าเก็บไว้กี่วัน เก็บไว้ตลอดไปไปกดตรงตลอดไปได้จ้ะเด้อเดี๋ยวไม่ได้นาที <laughs> แล้วก็ดับวาบมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ หรือว่ามันหลอดนี่พี่น้องวันนี้ฉันก็ใช้เมื่อวันโทรศัพท์มันก็เอาค่ะคุณสิงโต ถ้ายังอยู่ก็พิมพ์มาคุยได้ได้จ้ะเด้อ หรือว่าออกไปแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆผู้ชายตีกลองเองก็เต้นใหญ่เต้นน้อย ตอนสมัยเด็กน้อยนะสนุกสนุกเด้ เจ้าเว็บนั่นทะละวาน้องติ๋มมันสวัสดีค่ะจำได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆอยู่โคราชหรือเปล่าค่ะ ฉันก็อยู่โคราชฉันตามหาเวลาจ้ามันจะได้สะสมเวลาไว้เนาะจ้ะเนาะ สะสมเวลาไว้จ้า คือใบใหม่ใบอะไรมันคุมหมดเนาะ พูดถึงว่าเขาเลยไม่ได้คลิปใช่ไหม ในท้ายจะคลิป คุณจรออกไปแล้วหรือเปล่าค่ะ คุณจรฟังภาษาไทยเป็นคนไทยหรือคนจ้ะ ถ้าอย่างนั้นไม่พอง่ายดอกจ้ะ ต้องคลิปปังๆคันเด้อมันถึงจะเขาถึงจะแบบว่าคนติดตาม คนไหนเข้ามาแล้วพิมพ์แล้วไม่เห็นเด้อจ้ะเด้อขอบคุณค่ะที่กดไลค์ให้ค่ะ ขอบคุณได้หลายค่ะ ดู <laughs> ก็ขอโทษดาเด้อจ้ะเด้อบอกเอาไว้ถ้าเพียใครเข้ามาแล้วไม่ได้ตอบโต้ก็ขอโทษดา นอกชน คุณประภัสสรเนาะค่ะเนาะ คุณประภัสสรสนิทชน คนเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะบอกเป็นแบบ ไม่เห็นที่ว่าคอมเมนต์มานะบางคนก็เป็นเหมือนกัน20 คนก็ยังดีจ้ะก็ได้สะสมนาทีอยู่ก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันจ้ะถ้าคำว่าดูย้อนหลังเองก็ได้มีปฏิ